สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คของให้เพื่อนแต่ว่าไม่ใช่การนะ จะเป็นซองใสแล้วก็ซองแบบว่าซองดาวอะ นั่นแหละ จะมา แพ็คให้เพื่อนเลยซึ่ง อ๋อกล่องซองดาวอยู่นี่ ซึ่งเพื่อนซื้อมาอุ้ยสั่งมาอย่างละยี่สิบนะคะ ก็คือ ซองนี้ยี่สิบ ยี่สิบนะ แล้วเป็นนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนคือแผ่นใสยี่สิบใบที่เพื่อนสั่งนะ ประเด็นคือหัวมันอยู่ฝั่งไหน โอเคอยู่ฝั่งนี้ ก็คือจะเป็นซองใสที่พอดีกับการ์ดเลยนะคะ อันนี้เราก็จะใส่ซองดาวไปอีกหนึ่งอัน นี่ซองดาวนี้ โว้ว no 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 ทุกคนมันพังแล้ว ไม่นะ นี่ไง อันนี้เราจะใส่ซองดาวแยกไปด้วยนะคะ แป๊บนึงนะคะทุกคน ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ พอดีว่า คือตอนนี้เราอยู่ในห้องแล้วพี่เราอยู่ข้างนอกไง ชึบ นี่เราก็จะใส่ไปอย่างนี้ แล้วก็ดึงอันนี้ออกด้วย ชึบ นี่ อันนี้ก็จะใส่แยกไปเลยนะคะ แต่ว่าซองดาวที่เพื่อนสั่งเนี่ย เราก็จะไม่ได้ใส่ซองดาวให้อีกที นะคะ ต่อไปก็จะหยิบซองดาวนะคะยี่สิบซอง ชึบ นี่แป๊บนึงนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนคือยี่สิบซอง โอ้ย แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่อนจะซื้อไปทำไมเนาะ ก็ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ขายให้ได้ จริงๆถ้าเกิดสั่งเองเนี่ยมันจะ คุ้มกว่านี้อีกนะคะทุกคน นี่อันนี้ อันนี้แผ่นใสนะคะ แล้วเราก็จะ เอาใส่ซองซิปนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ อุ้ย เราก็ไม่รู้เนาะว่า ซองดาวเนี่ยจะเอาใส่ซองอะไร เพราะปกติเราก็จะใส่ซองดาวแบบนี้ สั่งซองดาวมาก็คือจบเลยนะคะ ก็จะใส่ไปแบบว่าเป็นซองอย่างนี้แหละ คือปกติจะขายการนะคะทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดจะซื้อซองอะไรอย่างนี้ก็ อุ๊ย มันพอดีเลยอะ อุ๊ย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  ทำยังไงดีทุกคน เราต้องหาซองที่มันใหญ่กว่านี้เหรอ มาใส่ให้ มีไหมล่ะเนี่ย นี่ไง นี่นะคะ ก็คือจะถือไปให้ทั้งซองนี้เลย โอเค ได้ซองแล้ว อันนี้ก็จะใส่ลงไป ในอีกซองหนึ่งแล้วกันเนาะ อุ๊ยเราจะใส่ซองเดียวกันไปเลย แต่ว่าของมันจะเยอะดิ นี่แล้วก็ซองของแถมก็จะอยู่ในนี้ ชึบ นี่นะคะ แล้วก็จะเอาของแถมใส่ในซองนี้ด้วย เริ่มการหยิบของแถมเลย ปิ้ว ทั้งหมดคือ สี่สิบ นะคะ เพราะว่าจะเราขายใบละหนึ่งบาท ก็จะแถมการรวมไปด้วย ให้ คือเราจะซื้อการ์ดแท้นะทุกคน เพราะว่าเราสมัครได้แล้ว เพื่อนสมัครให้แล้ว อันนี้คือแบบว่ามวลละสิบหรือไม่ก็สิบห้าบาทเองนะทุกคน ได้เยอะมาก นี่สติกเกอร์อันใหม่นะคะทุกคน แล้วก็กระดาษโน้ตสามอันนี้นะคะ ทุกคนยังไม่ได้หยิบการ์ด thank you เลย โอ๊ยกดไม่ออก ของแถมประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็จะใส่ซองดาวเลย ของแถมบางอันก็ใส่ซองดาวไม่ได้อะทุกคน ไม่เป็นไรใช่ไหม อย่างอันเนี้ยมันใส่ไม่ได้อะทุกคน เฮ้ย ลืมหยิบกระดาษโน้ตอันนี้ นี่ ทุกคนคะ เราจะสั่งการ์ดแบบว่าทางแอปเลยนะคะทุกคน เราจะไม่ได้ไปซื้อแบบ ใบหนึ่งแพงๆอะไรเงี้ย เพราะเราอยากก็อยากสุ่มกัน เราคือแบบได้ใบไหนก็เอาใบนั้น ได้คนไหนก็คือคนนั้นอะทุกคน ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายว่าต้องได้อันนี้อะไรเงี้ย ก็คือ เราคือได้หมดอะ เพราะว่า โอ๊ยใส่ไม่ได้ โอ้ใส่ไม่ได้ ทุกคนใส่ไม่ได้อะ อุ้ยตก ใส่ไม่ได้อะทุกคน ทุกคนใครอยู่โรงเรียนไหนบ้างแล้วได้มาแข่งอะไรที่โรงเรียนด่านไหมคะ เราอยากรู้มากเลย แล้วคือพรุ่งนี้โรงเรียนโรงเรียนที่เราอยู่เนี่ยมี Open House นะคะทุกคน โรงเรียนด่านที่เราอยู่เนี่ยมี Open House ค่ะ ใครอยากมา มันมันโรงเรียนอื่นมาได้ปะทุกคนน่าจะได้นะ เราคาดว่าน่าจะได้ค่ะ ใส่ไปแบบล้วนๆจ้ะ อุ้ยจริงๆมีเพื่อนมีเพื่อนคนหนึ่งที่แบบบอกว่าจะสั่งการ์ดเรานะคะ แต่ยังไม่ได้ถ่ายรูปการ์ดส่งไปให้เพื่อนเลย แต่ว่าก็มีรูปเก่าอยู่แหละ ขณะนี้นะคะ เราปล่อยการ์ดไปจำนวนมากเลยเพราะว่าเราอยากไปซื้อการ์ดแทนอุ้ยอยากไปซื้อการ์ดแทนนะคะ อยากมีการ์ดแท้มั่ง แล้วคือเราจะสั่งแต่แม่แม่บอกว่าการ์ดเต็มโต๊ะจะสั่งมาทำไมอีกเราก็เลยจะขายให้หมดเลย เราก็จะเก็บไว้บางอันบางใบนะคะ นี่ การ์ดสวยๆอย่างเงี้ยเราก็จะเก็บไว้นะ นี่ของแถมทั้งหมด สี่สิบบาทนะคะ จะของแถมประมาณนี้เลย ไม่เคยมาแพ็คการ์ดแบบว่า ไม่ใช่แพ็คการ์ดที่ ไม่เคยแพ็คของที่ไม่ใช่การ์ดเลยนะคะทุกคน นี่ แล้วเราก็จะเอา อันนี้ มาใส่นะคะ ชื่อ ก็คือถ้าการ์ดเราหมดก็คือหมด โอ้ยใส่ไม่ได้ เสร็จแล้ว นะคะกับ ซองดาวอีกยี่สิบ นะคะ อุ้ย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  เราก็จะ เอาใส่ถุงใหญ่อันนี้เลย เพื่อนนิดนึงไม่เป็นไรหรอกเนาะ ก็ไม่คิดว่าจะได้ใส่อันนี้ไปให้เพื่อนจริงๆ มันไม่มีไซส์อื่นแล้วไงทุกคน แล้วก็ไม่รู้จะให้ยังไงด้วย หรือถ้าไม่งั้นก็ไม่ต้องใส่ซองอย่างเงี้ยก็คือถือไปให้เพื่อนเลยนะคะ โอเค บ๊ายบาย